สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้องย้อนกลับมาดูเจ้า ซีรีส์นี้นะครับ STM S118 แล้วก็ชุด line array ของเขานะครับ STM Line Array System นี่นะครับ เหตุที่นำมาเพราะว่าเผื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งบ้านๆของพวกเรานะครับ อันนี้ผมพูดถึงเครื่องเสียงกลางแจ้งบ้านๆนะครับ ในโลกของระบบเครื่องเสียง Nexo Series นี้นะครับ ผมเห็นว่าเขาเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปนะครับ ทางใต้ของเราก็มีออสเตรเลียนะครับ อินโดนีเซียก็นิยมเหมือนกันนะครับ นิยมมากนะครับ ก็เลยได้หยิบยกตัวนี้มานะครับ นอกจากจะมีตู้ line array single double แล้วก็ triple นะแบบรูปร่างที่แปลกประหลาดออกไปนะครับ มาให้เราดูนะครับ จริงๆแล้วตู้ซับเบสตัวนี้มันก็น่าสนใจไม่น้อย ดูไม่ออกว่ามันเป็นลักษณะตู้ซับเบสที่คือมันคล้ายๆกับตู้กระแทกข้างนะครับ เพราะว่าลักษณะการใส่ดอกเขาใส่ดอกขนานกับฝาด้านบนนะคือหันหน้าดอกขึ้นด้านบนนะครับทางด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องเขาเรียกว่าช่องความถี่ ทางด้านล่างจะเป็นช่องความถี่ต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูทางพี่น้องทางอินโดนะครับ อินโดเขาก็เอาเซตนี้นะครับ เซตนี้มารีวิวเช่นกันนะครับเห็นเขาจะตั้งชุดน่าจะเป็นชุด6x6 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ STM Nexo ของอินโดนีเซียนะครับ เอาออกมาแสดงให้เราเป็นชุด 6x6 นะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆงาน demo บ้านเรานะครับ คล้ายๆงาน demo บ้านเรา ไอที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชุด line array ชุดอะไร line array ของเขา ส่วนตัวที่ sub 118เนี่ยเขาเอามาตั้งนะครับ เอามาตั้งที่ ground นะครับ มาตั้งที่พื้น ส่วนอุปกรณ์ Nexo ทั้งหมดเลยนะครับ
Halo, C,
ไม่ว่าจะเป็น
C, C,
power amp นะครับ power amp แล้วก็
C, C, trombon turun di monitor.
อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
C,
เดี๋ยวลองมาดูเขามาฟังเขาเช็คดู
C, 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 C,
นะครับ
C, trombon turun, trombon.
นี่เ
C, C, C,
ป็นภาษาอินโดนะฮะ
C, C. Oke, cukup.
Si. Trompet, trombon di side fill. Trombon side fill, trombon side fill. Six, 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 trombon side fill,
เป็น power amp นะครับ ตัวนี้เป็น power amp
six, six, trombon, six,
4 channel นะครับ 4 channel
six, six, trombon side fill, yo, six,
2 ตัว นะครับ
six, go, six, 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 trombon, six, six, trombon, six, trompet, six, trombon,
ตู้ S118 นะครับ S118
six, trompet, six, trombon, six, trompet.
สวยงาม
Kemana nih? Dua-duanya belum satu.
ก็
Oke.
น่าใช้นะครับ แต่ราคาเขาก็สูงมากเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูนะครับ ทีนี้เป็นการทดสอบนะครับ การติดตั้งงานเวทีของเขา อันนี้ที่ออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลีย เราจะเห็นข้างล่างก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตู้ double นะครับ ข้างบนเนี่ยเขาจะมีโชว์นะครับ line array ทั้งแบบ single แบบ double และแบบ triple นะครับ อันนี้เป็น dual นะครับ dual ก็คือ double นะครับ ที่วางอยู่น่าจะเป็นตู้ RS 18 นะครับ ตัวนี้เขาใช้ S118 เป็น ground line array นะครับ เป็น ground line array การทดสอบที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มาก คือเราดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการพัฒนา สมมติว่าเราจะทำเครื่องเสียงเพื่อให้บริการนะ เราก็จะต้องดิ้นรนที่จะพัฒนาศักยภาพของเราให้สู้กับทางตลาดเขาได้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการพัฒนาระบบของเราที่ให้มันมีคุณภาพ ให้มันมีคุณภาพนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นเป็นเครื่องเสียง high-end ที่มีราคาแพงๆนะครับ อย่างเราเป็นเครื่องเสียงบ้านๆถ้าเช่นเราใช้ 6x6 นะครับ ข้างละ 6x6 เนี่ยเป็นข้างละ 12 ดอกเนี่ยมันก็เราจะต้องนอกจากเสียงดังหนักแน่นแล้วเราจะต้องหาทิศทางที่จะพัฒนาให้มันแบบว่า เสียงน่าฟังด้วยนะ ถ้าเราเล่นเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ เครื่องเสียงเราเล่นใหม่ๆเนี่ย แรกๆเราคิดว่าเอาให้มันดังไว้ก่อน <laughs> แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าการพัฒนาเครื่องเสียงทุกวันนี้เราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันมีคุณภาพนะครับ ให้มันมีคุณภาพ นี่นะครับ เอามาเป็น ground นะครับ ตู้ไลเล่เขาก็จะมีทั้งซิงเกิลเป็นตู้เดี่ยวนะครับ dual นี่เป็นตู้คู่นะครับ แล้วก็ triple นะครับ triple ก็ 3 ดอก หรือก็เขาจับมาเรียงกัน ใช้ตู้เดี่ยวเอามาเรียงกันก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พามาดูเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ